ครับผมเนี่ยแวะเบิ่งตาเขาใส่เบ็ดครับพี่น้อง ใส่เบ็ดเหยื่อปูพี่น้องปูมีตัวงามพี่น้องเฮ้ยปลามีตัวใหญ่แท้พี่น้องคุณนะครับเบิ่งเอาครับ โอ้หากินบ้านเขา โอ้ใส่กับใส่โลนั่นเลยพี่น้อง ปฏิโตอันนี้มันจักโลเลยเนี่ยหลายโลเลยเนี่ย
โลนี่ละ
โอ้ ติอยู่บ่นี่ โอ้พี่น้องคุณนะคุณ มีนุ่มๆเลย อยู่บ่ขึ้นบ่ โอ้ โอ้ โอ้ลุงลุงลุงพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตแกะมันก่อนนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่ๆน้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดนะพี่น้องนะ กับเหยื่อลูกฮวกเขาพี่น้อง สำหรับไม้นี่ก็จะเป็นไม้ฝายน้ำล้นพี่น้องเป็นฝายที่ว่าถ้าพี่น้องเคยตามช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นก็จะเห็นว่าฝายนี้ที่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเคยมาหาเมียมพี่น้องเป็นครั้งแรกที่มาใส่เบ็ดที่นี่พี่น้องเห็นปลามันหกแล้วน้ำเก่ามันเหลือหลายพี่น้องอย่าลองมาใส่เบิ้งจะมาน้ำมันเดี๋ยวกลับไปลุ้นกันพี่น้องไปครับผมบีใส่ครับเดี๋ยวจะค้ำก่อนครับ พี่น้อง เหยื่อฮวกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ปักโคนหางมันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ ครับผมพี่น้องก็เดี๋ยวหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นก็ใส่ไว้แค่เบิ้งตัวอย่างแค่สองหลังเนาะพี่น้องเพราะมันจะค่ำก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะบ่ทันพี่น้อง ก็เดี๋ยว ไปเจอกันตอนใส่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะไปครับผม ครับผม ก็ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเหยื่อไอ้ ลูกฮวกพี่น้อง ก็เป็นรุ่นกันตอนเช้านะพี่น้องเนาะว่าจะมาประมาณนี้พี่น้องเนาะเนี่ยครับ ตะเวนใต้ตกดินนี่พี่น้อง เมื่อกี้ก็เจอตาพี่น้องตาแกก็มาใส่เบ็ดกันพี่น้อง แกก็บอกว่าฟังที่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นที่มาใส่ในเมื่อวานนี่เพิ่นก็มาใส่อยู่พี่น้องเพิ่นเอาเหยื่อปูมาใส่ก็ได้ปลาค่อใหญ่ไปอยู่ <laughs> ถือว่ามาซ้ำหมายเก่าเขาพี่น้องพอเห็นฮอยเพิ่นมาฟันหญ้าฟันหยังเขาไปใส่เบ็ดอยู่พี่น้องก็เลยใส่หมายเก่าเพิ่นเพราะว่ามัน หก <laughs> ก็ไปลุ้นกันพี่น้องว่าตอนเช้าจะมาหรือบ่มาเนาะพี่น้องเนาะเอาเหยื่อฮวกมาใส่เนี่ยพี่น้อง ครับผม เจอกันตอนเช้าครับ ผมเนี่ยแวะเบิ่งตาเขาใส่เบ็ดครับพี่น้อง ใส่เบ็ดเหยื่อปูพี่น้องปูมีแต่ตัวงามพี่น้องเอ้ยปลามีแต่ตัวใหญ่แท้พี่น้องคุณนะครับเบิ่งเอาครับ โอ้หากินบ้านเขา โอ้ใส่กับใส่โลงนั่นเลยพี่น้อง ปฏิโดอันนี้มันจักโลเลยเนี่ยหลายโลเลยเนี่ย
ประมาณ 4 โลนี่ละ
โอ้คักพี่น้องนะครับมีตัวงามพี่น้องเบ็ดเหยื่อปูพี่น้อง
4 โลนี่ละ
นี่ครับเบ็ดเราครับขออนุญาตเบิ่งเนี่ยครับเด้อ
เอาเลยเอาเลย
โอ้อันนี้นี่ยังในฉลามมันนี่นะครับเนี่ยเบ็ด
ไอ้เบ็ดหมอ
ครับ
อันโซกุล
โอ้โชกุนครับโอ้โห
โซกุลสายเอ็น
โอ้เบอร์เด่นนะครับ
เบอร์13
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เอ็นเบอร์ 10เอ็นเบอร์10เบอร์50เอ็น
ครับผมโอ้เบิ้งนะพี่น้องเป็นตัวอย่างไว้นะครับ <laughs> บอกครับ
ขาดนี่ ขาดก็2-3 อันเอ็นเบอร์ 50
ขนาดขาดเลยบ่ครับเนี่ยโอ
ขาดเลยขาดขนาดนี้ขาด
้ มานครับ โอ้ลูก
ขาดขนาดนี้มันขาด
ตาก็มานคักเลย
ผมว่ามันขาด
โอ้มีขาดความพี่น้องเลยโอ้เขาเป็นเดโน่ที่นะครับเบ็ดเนี่ย <laughs> ไอ้พวก
เป็นห่วงเมืองห่วงทุกวัน
โอ้แต่น่ะปลาน้อยย่านปลาน้อยตีตอนแรงใส่เบ็ดเสร็จยางมันปลาน้อยเล่น <laughs> เนี่ย
โอ้
ไปครับมันเป็นรุ่นของเขาครับ
อยู่บ้านไหนอยู่
สวัสดีครับพี่ๆน้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับพี่น้อง เสาร์นี้พาพี่น้องมายามเบ็ดเนาะพี่น้องนะ ครับผมเมื่อกี้ก็เจอเบิ้งตาไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้เราโคตรหมานเลยครับเดี๋ยวมัน4 กับ 5 โลนะครับมีตัวใหญ่ตัวงามเหยื่อปูเราพี่น้อง นี่ครับเราจะไปฟังนี่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นมาใส่ฟังนี่พี่น้องตอนแรกว่าจะมาใส่ฟังนี่น้ำแหละแต่ว่าเพิ่นมาใส่ก่อนเลยใส่ให้เพิ่นใส่ไป โอ้ เหยื่อหล่อนเลยพี่น้องเอ้ย หล่อนบ่นี่โอ้ยังอยู่คือเก่าพี่น้องโอ้เนี่ย <laughs> หมานขึ้นมาเนาะเนี่ยพี่น้อง นี่ฮวก ปลาน้อยเล่นเหยื่อหนุ่มจักรพรรดิหลายพี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้เล่นเหยื่อเบิดพี่น้องเอ้ย หอยตีป่ะ เก็บครับพี่น้องเหยื่อหล่อนบางนี้มื้อแลงนี่ก็หล่อน ไปครับผม ยามกันยาวๆครับ นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆ เหนือฝาย <laughs> เคยหามิมเน่บ่ครับพี่น้อง ไปไปมันครับผม ต้องมีแต้มพี่น้องเบิ่งบ่ ไม้นี่เมื่อวานก็เพิ่นก็มาใส่เหยื่อปูพี่น้อง เพิ่นก็ได้เป็นหลายอยู่เป็นใส่ขี้เก่าเขาเพิ่น ตัวเพิ่นเป็นเหยื่อเนี่ยเนาะ อุ้ยพี่น้อง เอ้า เบ็ดนมจากลาบทินโอ้ นี่นี่นี่อยู่นี่พี่น้อง ป๊าดติอยู่บ่นี่ โอ้พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ลงงงเลย อยู่บ่สั่นละ โอ้ โอ้ อย่างนี้ เบ็ดข้างงอขนาดนี้พี่น้อง นี่ยังกิน โอ้พันองค์ลุงลุงเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวขออนุญาตแกะมันก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่างนี้พี่น้อง โอ้ปลาค่อใหญ่พี่น้องเพื่อครับ โอ้ ใส่โลพี่น้องนี่เกือบ2 โลเลยนี่พี่น้อง โอ้โห โอ้ ตัวแรกมาเลยพี่น้องหลังที่สาม เบ็ดล้อลงงงเลยพุ่นนะครับ เปิดเป็นแขนลงจากหลับพัดทินพี่น้อง โอ้กำบ่หุ่มเลยพี่น้องเอ้ย ปัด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  เอาเก็บครับพี่น้อง ใส่เต็มถุงหมดเลยพี่น้องถุงนี้น้อยเอง โอ้ใส่บ่ได้พี่น้อง เบิ้งเบิ้ง โอ้ติดมินมินพี่น้องนะครับ โอ้ใส่โล มาแล้วมาแล้ว ปัด เบิ้งแขน แขนน้อยกว่าพี่น้อง โอ้ ปื๊ดยังหมานเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหญ้าออกกัน โอ้พันคักพันแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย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  ถุงยังใส่บ่ได้เลยพี่น้องนี่ มันถุงน้อยโพด <laughs> บ่คิดว่ามันจะมีตัวใหญ่ขนาดนี้พี่น้อง นะครับ ถุงใส่บ่ได้เลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งถุงอยู่รถก็เดี๋ยวพี่น้องมีถุงหยังใส่บ่ไปครับ มันใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย ใหญ่จนนี่ ถุงนุ่มจากหลัดทัดที่ใส่บ่ได้ <laughs> ไปหายินในรถมอไซค์มีแต่ถุงดำใส่ขยะหน่อยพี่น้อง เอามาใส่แทน เอาพี่น้องเอาคือเอาถุงบ่ขาดหรอกเนาะลองใส่ไปลงไปครับผมเก็บครับเต็มสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงดำนี่แหละ โอ้พี่นะฮะพี่น้อง เข้ามุมปากนี่พอดีเลย เอาถุงดำใส่พี่น้องเจ้ากับมันครับ เอาพันไว้ก่อนพี่น้องเบ็ดเดี๋ยวเขามาแก้พี่น้องให้พันโอ้ นี่ครับพี่น้องปลาหกหกเลยพี่น้องนี่ บ่ได้มายามตอนกลางคืนพี่น้อง ตัวคนว่า ปลาเคาะแบบ อู้ปลาเก่าพี่น้องนี่ ปื๊ด ตัวแรกหนุ่มจากวัดพลัดถิ่น <laughs> อู้สร้างเอาอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเบ็ดตาละครั้งเบอร์หนึ่งพี่น้องของหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่น ไปครับ ล่าแต้มที่สองกันเฮ้ย โอ้ยังอยู่ นี่ครับเพิ่นใส่หลอบปลาไว้พี่น้อง โอ้ โอ้ ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง เหยื่อตาย ทางนี้ก็ อยู่คือเก่า เหยื่อตายบ่ คือเงียบแท้ เหยื่อตายพี่น้อง ไป ลุ้นต่อครับ ไป ลง หลังต่อไปพี่น้อง โอ้หนักตึงๆพี่น้องตัวเดียวนี่ สุดยอดสุดยอด อยู่ตรงไหนเนาะทีนี้ <laughs> โอ้ยตื่นเต้น <laughs> ไม่นึกว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้ใส่ขี้เข้าเพิ่น โอ้ถือว่าเหยื่อปูเพิ่นได้ที่ตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ จากละพัทิน <laughs> ขนาดเหยื่อหวกยังได้ขนาดนี้ เอาวางมันดีก่อน ไป ขอให้มัน โอ้ มีห้อยน้ำติ่งซื่อ ตัวยังกระลอกวะ เหยื่อยังอยู่ที่เดิม โอ้เหยื่อหล่อนพี่น้อง ดึง ปลาหน่อยกวนพี่น้อง โอ้คัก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  ปักไว้ก่อน เพิ่ง สองหลัง โอ้ เหยื่อหล่อน นี่ก็หล่อนมั้งพี่น้อง โอ้เหยื่อหล่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เหยื่อหล่อนไรเอาผมเก็บครับ ไปครับวางไว้ก่อน นี่ฮะห้อยเพิ่นถัง เข้ามาพี่น้องที่เพิ่นมาใส่ก่อนพี่น้อง <laughs> มุดไปขี้เก่าเพิ่น คือเงียบแท้ โอ้ เงียบพี่น้อง ทางนี้ก็เงียบ ส่วนมากเงียบกันหล่อนนะพี่น้องเอ้ย นะครับนี่เป็นน้ำเก่า ปลาหน่อยมากวนเอ้านี่ยังอยู่เอาใส่ไปกัน พูดนะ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  โอ้ ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง ไปครับผม รุ่นต่อครับ นะครับ ปลาใหญ่ปลาน้อยพี่น้องที่กวน ปลาน้อยก็หลายหลายพี่น้อง กวนเบ็ดกวนเงี้ย ยังอยู่บ่ อยู่คือ อยู่คือเก่า หลังนั้นนะ หลังนั้นก็อยู่คือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมากู้เนาะ ยามไปกัน อย่าได้บ่ได้เสียเวลา ใส่อีกสองหลังอยู่มึงดีเป็นแต่ ใส่ไว้ที่พี่น้องเพราะหมองใส่มันหน่อย โอ้ โอ้เหียหลอน หลังนี้ก็ โอ้ยเยอะเยอะเก่าพี่น้องตัวเหยื่อตาย อยู่ใส่ นี่ว่าหลังหนึ่งว่าใส่อยู่นี่ โอ้ เบ็ดงอเลยพี่น้อง ตัวจะอยู่บ่แค่นั้นแหละ นะครับ นะครับ เบ็ดงอลงงงเลย อยู่บ่ โอ้ โอ้อย่างก็อยู่ถึง เกี่ยวนี่บ่ โอ้ โอ้อยู่พี่น้อง โอ้เสียดายเด้อ <laughs> โอ้บ่อยู่พี่น้อง <laughs> หลุดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับผมยามต่อครับ หลังนี้ใครมีอาการพี่น้องนะครับ แม่นบ่ แม่นบ่ได้หลังดำๆเลยพี่น้องอุ้ยแม่นพี่น้องนะโอ้ตัวใหญ่คือพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับ นะครับนะครับ มาแล้วพี่น้อง <laughs> แต้มที่สองพี่น้อง โอ้ มุมปากเบิ่นกันใส่กำลังงามพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับผมเจียวครับมาแล้วครับแต้มที่สองครับมีตัวน้อยพี่น้อง ใส่ถุงสีฟ้าได้อยู่ <laughs> แต่ตัวนี้ดิใส่บ่ได้ โอ้ สองแต้ม เดี๋ยวไป ปากดีๆพี่น้อง <laughs> โอ้ยถุงหน่อยมาหน่อยพวดพี่น้องเอ้ยกันว่าบ่มีปลาใหญ่ปานนี้อีกเนาะ แต่ก็หวังลึกๆอยู่พี่น้องเพราะมันเป็นไม้เก่า แต่น่ะมีปลาใหญ่อยู่ สองแต้มนะครับหนึ่งแต้มที่สามครับมัน ครับพี่น้อง เฮ้ย เมื่อย ย่างขึ้นย่างลง มีรุ่นไหมแต้มที่สาม อยู่คือเก่า อู้หลังนี้ก็ <laughs> เล่นตีเหยื่อจนเบ็ดร้อยเลยพี่น้อง อู้นะครับ ปลาลูกคอก นะครับคอยปลาเล่น น้ำกัน นี่ก็ เหยื่อร่อน นี่ก็เหยื่อร่อน มานี่บ่น้อนี่คือเงียบแท้ นั่นก็เหยื่อร่อน <laughs> นะครับพี่น้องมันทางหกเลยพี่น้อง โอ้เหยื่อร่อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เขียดบักคิก อย่างนี้เหยื่อก็ลั่น โอ้ มีแต้มอีกวะเนี่ย นะครับ หอยปลาหน่อยเล่น เหยื่อเบิดพี่น้องเอ้ยเหยื่อร่อน ตายแล้ว เหยื่อร่อนไหล <laughs> ต้องทำใจพี่น้องใส่เบ็ดเหยื่อลูกฮวก ไปครับผม <laughs> โอ้คือเงียบแต่พี่น้องเอ้ย อยู่บ่กี่หลังเลยต้นไว้แท้ <laughs> อู้ มันเบ็ดคันนี้พี่น้อง คือจม อยู่บ่อยคน <laughs> โอ้ จมเลยพี่น้อง นะครับ อู้อย่างไปอยู่ที่พี่น้อง อู้เสียดายพี่น้องหลัง สองหลังแล้วพี่น้องที่ติดสิพี่น้อง มันไปพันเอกับผักกระเฉดใต้น้ำมาพี่น้อง โอ้เซ็งเด้ ได้สองหลัง อยู่คือเก่า หลังนี้ก็อยู่คือเก่า โอ้เสียดายเด้เนาะ เหยื่อหล่อน โอ้ ปลาน้อยเล่นเหยื่อเบิด โอ้เสียดายเสียดาย หลุดเอาพักไว้ก่อน เดี๋ยวเขามายาม ไปยามต่อครับโอ้ย เซ็งเด้พี่น้องเอ้ย หลุดไปละสองหลังแล้ว ยังน้อยปลาน้อยก็เล่น แต่ก่อนมันนี่เป็นสะพานเด้อพี่น้องสะพานไม้งามงามแต่ก่อนเคยมาถ่ายรูป เนี่ยก็หล่อน นี่ก็ เนี่ยหล่อนกันไปเลย มีสายตึงๆกันแต่ว่า โอ้ไม่ได้เรื่องเลย โอ้เหยื่อหล่อนกันพี่น้องเอ้ย ไปครับผมเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ พี่น้อง ตามหาแต้มกันต่อไป โอ้ของป่าสวยดิ โอ้ยหลังนี้คือ ซิมซิมอยู่นี่ หวานมาตอนแรงกับเหยื่อร้อน <laughs> เหลือเมื่อกี้หลังแล้วล่ะพี่น้อง เสียเบิดแล้ว ไม่กินอยู่พี่น้องแต่คงอยู่บ่อยู่แล้วแหละ โอ้บ่อยู่พี่น้องไปครับผม อีกมันไปถึง10หลังพี่น้องไปครับ ไปไปไป ที่บ้านหลังนี้ โอ้อยู่ซื่อพี่น้องเลย ติงบ่ไหว ผมคาดว่าเหยื่อล่อน <laughs> ตาเพิ่นว่า ยามเบ็ดแต่เช้าเลย โอ้ มีหนุ่มจากรัฐพทินเนี่ยตื่นสาย <laughs> โอ้หอยดึงอยู่พี่น้อง แต่คงจะบ่อยู่อะพูดฮะ เกี่ยวกิ่งใหม่อยู่พี่น้อง หลังนี้ก็อยู่คือเก่า หลังนี้ก็อยู่คือเก่า <laughs> ไปครับพี่น้อง เบิ่งสองหลังสุดท้าย <laughs> โอ้ได้สองแต้มนี่พี่น้องเห็นแต้มใหญ่มาแต้มแรกนี่แบบ ตื่นเต้นเลย โอ้โหบ่อยู่พี่น้องเลย นะครับ ได้แค่สองแต้มแล้วพี่น้อง นี่ฮะ นี่ฮะ <laughs> โอ้เอาขออนุญาตเก็บครับผม หมายฝายเก่าพี่น้อง <laughs> ดูว่าได้ไปสองแต้มได้ใส่บักบิ๊กไปแต้มหนึ่งพี่น้องโอ้ นัวจะมันที่ได้เหยื่อหล่อนพี่น้องนี่ครับ ปลาจะหกๆพี่น้องเนี่ยมันจะเป็นปลาผักกระเฉดแล้วเป็นปลาตามข้างทางจะเป็นน้ำเก่าพี่น้อง ถ้าเป็นห้วยอื่นเนี่ยคือน้ำหลากมาหมดแล้วพี่น้องแต่ห้วยนี่ยังบ่มีพี่น้องยังเป็นน้ำเก่าอยู่พี่น้องถึงว่าปลาค่อใหญ่หรือว่าปลาใหญ่นี่ยังเหลือหลายอยู่พี่น้องอย่างที่ว่าเห็นตาเพิ่นละพี่น้องที่เพิ่นมาใส่เบ็ดไอ้เหยื่อปูเนาะเพิ่นก็ได้ไปกับ 4-5 โลพี่น้องมีตัวงามๆแล้วมื้อก่อนก็ฟังที่หนุ่มจักรพรรดิใส่นี่เพิ่นก็มาใส่เหยื่อปูกันพี่น้องแต่ว่าถ้าเป็นคนทางอื่น เห็นตาเขาเล่าให้ฟังเนาะแล้วเพิ่นว่าก็ได้ไปหลายอยู่กันพี่น้องก็ถือว่ามาใส่ขี้เก่าเพิ่นก็ถือว่าได้พอได้ไปต้มอยู่พี่น้อง <laughs> นี่ฮะได้ปลาขอใหญ่ตัวนี้พี่น้องหลังที่3พี่น้องใส่หลังที่1ที่2แล้วก็ที่3ได้ตัวเบิ่มเริ่มเลยหรือว่าเริ่มต้นที่ดีนี่ที่ใดได้โอ้เหยื่อหล่อนเบิดเลยพี่น้อง ครับผม ครับผมพี่น้องก็ถือว่ากู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะนี่ครับซี่หลังพี่น้องกับเหยื่อลูกฮวกพี่น้อง ก็ได้ไป2แต้มตัวแต้มหนึ่งก็แต้มใหญ่อยู่พี่น้องเอาถุงมาใส่ก็ยังบ่พอใส่เลยพี่น้องต้องใส่เอาถุงดำมาใส่พี่น้องไอ้ถุงใส่บ่พอเลยตัวใหญ่เลยพี่น้อง ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่นะพี่น้องเนาะพอได้กินได้ต้มอยู่ ก็แล้วไม้นี่เราต้องมีแก้มือแน่นอนพี่น้องเพราะว่าต้องหาเหยื่อปูมาใส่พี่น้องปลาค่อใหญ่หลายพี่น้อง นะครับเราเจอกันรอบหน้านะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นนะครับผม สำหรับนี้ขอกราบลาพี่น้องครับผมสวัสดีครับ หมานครับ